หยุดซะถ้าอยากรวย ความเชื่อโบราณห้ามทำ8สิ่งนี้ ก่อนหวยออกรีบเช็คด่วนก่อนสาย ถูกแน่ๆงวดนี้และวันนี้ก็มีเคล็ดลับมาบอกทุกคนค่ะ เป็นความเชื่อของคนโบราณที่มีมาแต่ยาวนานที่เขาห้ามทำก่อนวันหวยออกเด็ดขาดเพราะเขาถือ ไม่เช่นนั้นคุณอาจจะไม่ถูกหวยโชคลาภที่จะได้ก็กลับกลายเป็นไม่เหลืออะไรเลย จะมีอะไรบ้างไปชมค่ะ 1. อย่าให้น้ำที่บ้านรั่วเงินทอง โชคลาภจะหดหายรั่วไหลไปกับสายน้ำแถมยังเปลืองน้ำฟรีๆอีกต่างหาก 2. อย่าวางของเกะกะขวางประตูถือเป็นการปิดกั้นทางเข้าออกของเงินโชคลาภทำแบบนี้เทพพระเจ้าหวยไม่ปลื้มนะคะ 3. ล้างจานให้เรียบร้อย อย่าปล่อยค้างคืนชำระล้างความสกปรกออกไปจากวันเก่า เพื่อรับวันใหม่ที่มีแต่โชคลาภและสิ่งดีๆอย่างเช่นการถูกหวยไรอย่างนี้ 4. อย่าใส่เสื้อผ้าขาดขาดกางเกงยีนขาดขาดเซ่อเซ่อมันเท่แต่วันหวยออกงดไว้วันหนึ่งนะคะแต่งเนียบแต่งเนียบให้สมกับฐานะเศรษฐีรวยจากหวยหน่อยค่ะ 5. อย่าให้ไฟทางเดินเสียอนาคตมืดมนตลอดทางแสงสว่างแห่งโชคลาภจากหวยก็ไม่มีให้ส่องแสง อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาขัดลาภได้นะ 6. อย่าซื้อหวยกับคนอารมณ์ไม่ดี คนโมร้ายหงุดหงิดง่าย ขี้โวยวายนำพามาแต่ลางร้ายกับความคิดลบๆ 7. อย่าซื้อในบริเวณที่ก่อสร้างทำเลไม่ดี ทำเลแย่ๆ มีแต่สิ่งวุ่นวายรอบตัวอับโชคเฉาดวงไม่เหมาะแก่คนรวยรวยจากหวยหรอกค่ะ 8. อย่าให้สลากยับยุยี่เด็ดขาด อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ สลากใบนี้กำลังจะกลายเป็นเงินล้าน อย่าปล่อยให้ยับไร้ค่าไร้ราคาเด็ดขาด แต่ไม่ต้องถึงขั้นเก็บใส่กรอบเลี่ยมทองหรอกนะ